สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ทางช่อง YouTube Big marley จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเรืองวัดหัววังอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา เล่ากันว่าในสมัยที่หลวงพ่อเรืองยังมีชีวิตอยู่ ผู้คนต่างเคารพนับถือท่านกันมาก เพราะท่านเป็นผู้หนักแน่นเคร่งครัดในพระธรรมวินัย เรืองวิทยาและเมตตาสูง วัดหัววังที่ท่านจำพรรษาอยู่โอบล้อมไปด้วยทุ่งนา ในช่วงที่โจรจีนคอมมิวนิสต์เข้ามาก่อการร้ายในประเทศไทย ท่านได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ท่านทำพิธีปลุกเสกเล่าว่า ท่านปลุกเสกจนวัตถุมงคลสั่นกระโดดและหมุน เมื่อเกียรติศักดิ์ของท่านดังไปทั่ว ได้มีทหารและตำรวจกระโดดร่มจากเครื่องบินลงมาบริเวณทุ่งนาข้างวัดเพื่อมาขอวัตถุมงคลจากท่าน อีกท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า คุณพ่อของผู้เล่าเป็นตำรวจอยู่ที่สะเดา วันหนึ่งท่านได้เกิดปะทะกับโจรจีนคอมมิวนิสต์ที่เขาน้ำค้าง ซึ่งเป็นป่าภูเขารกทึบ อยู่ที่อำเภอนาทวี เพื่อนตำรวจที่ไปกับท่านได้เสียชีวิต และบาดเจ็บจำนวนมาก มีแต่ท่านคนเดียวที่ไม่เป็นอะไรเลย เพราะท่านได้นำเอาผ้ายันต์ของหลวงพ่อเรืองใส่ไว้ในหมวก จึงทำให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตราย สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอเล่าถึงความเมตตาของหลวงพ่อเรืองที่มีต่อสัตว์ คุณแม่ของข้าพเจ้าเล่าว่า หลังจากที่ท่านฉันเช้าเสร็จแล้ว ท่านจะเดินออกไปหน้าโรงทานเพื่อไปโปรยข้าวและอาหารให้นกเอี้ยง ที่บินมาอยู่บริเวณลานหน้าวัดจนเต็มไปหมด ท่านทำเช่นนี้ทุกวัน แต่ภายหลังจากที่ท่านได้มรณภาพลง คุณแม่ของข้าพเจ้าเล่าให้ฟังว่าไม่เห็นนกเอี้ยงเหล่านี้มาที่วัดอีกเลย เรื่องเล่าทั้งหมดเป็นเรื่องเล่าที่เล่าสืบต่อๆกันมา ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่มารับชมรับฟังการบรรยายของทางช่องขอขอบคุณครับ ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ